สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้า Toyota FORTUNER นะคะ เข้ามาติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งคันนะจ๊ะ เลือกใช้เป็นจอ 2K RAM 4 ROM 64 นะคะ CPU 8 Core 2.0 Chipset Snapdragon นะคะ เมื่อเราต้องการเชื่อมต่อ Wi-Fi กับตัวจอนะคะ ปล่อย Hotspot เข้าไปเนี่ย เราก็ปัดด้านบนของจอลงมานะคะ แล้วก็ จิ้มที่รูป Wi-Fi ค้างไว้นะคะ เพื่อมาหาชื่อ Hotspot ของเรานะคะ หรือจะใส่ซิมการ์ดก็ได้นะ เลือกชื่ออินเทอร์เน็ตของเรานะคะ แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ได้เลยนะคะ ปึ๊บ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ รูป Wi-Fi ก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ คราวนี้เราก็เล่นได้เลยนะคะ อยากดู YouTube ก็กด YouTube นะคะ อันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ทำการล็อกอินเมลของตัวเองเข้าไปนะคะ อยากดูอะไรก็พิมพ์ได้เลยนะคะ หรือจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เร่งเสียงเบาเสียงนะคะ ที่ control พวงมาลัยใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ กดขยายใหญ่นะคะ หน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเล่นเหมือนในโทรศัพท์เลยนะคะ เปลี่ยนเพลงผ่าน control พวงมาลัยก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ จะออกจากแอปก็กดไอคอนด้านข้างตรงนี้ได้เลย กดรูปบ้านนะคะ ทีวีสดก็จะลงเป็น ตัวนี้ไปให้นะคะ หรือใครจะโหลดลูกทีวี AIS Play มาก็ได้นะคะ อยากได้แอปไหนเพิ่มเติมดาวน์โหลดเองได้ใน Play Store เหมือนเดิมนะคะ ภาพสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นจอ 2K เลย ระบบเสียงก็ DSP นะคะ เสียงดี แบ่งใช้งาน 2 หน้าจอก็ได้ทุกสเปคทุกราคาอยู่แล้วนะคะ MP3 MP4 Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้ทุกสเปคทุกราคาเช่นเดียวกันนะคะ ของทางร้านเรา จะไปไหนก็พิมพ์เอาได้เลยนะคะ หรือใช้คำสั่งเสียงก็ได้เช่นเดียวกัน แบ่ง 2 หน้าจอ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างที่บอกตลอดนะคะ ฟังก์ชันแบ่ง 2 หน้าจอเนี่ย จะจอสเปคไหนก็ใช้งานได้อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าอยากให้ใช้งานลื่นไหลตอบโจทย์ ไม่ว่าจะแบ่ง 2 จอหรือเล่นทีละแอปนะคะ ก็เลือกจอที่ CPU สูงๆ เท่านั้นเอง โอเคนะคะ การใช้งานประมาณนี้นะคะสำหรับตัวจอ Android นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรม 4 ROM 64 CPU 8 Core 2.0 หน้าจอ 2K นะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หน้าร้านเนี่ยมีจอให้ลอง test ด้วยนะคะ มีเลือกหลากหลายสเปคหลากหลายราคาเลย แล้วก็รับประกันให้ 1 ปีด้วยนะจ๊ะ ที่ร้านเนี่ยสำหรับรุ่นนี้ก็ต่อให้ตัว USB ด้านล่างนะคะ สามารถเสียบใช้งานได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ ปึ๊บ วิทยุฟังได้ตามปกตินะคะ นี่ก็จะเป็นเพลงของลูกค้าหมดเลยนะคะ
สงสัย และได้รับสัญญาณเรื่องภาษีทรัมป์ก่อนหน้านี้
โอเคไปแล้วจ้า ใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะร้านเปิดบริการทุกวันนะคะอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย 3นะคะ
มาหลายเดือนแล้วครับประธาน เพราะฉะนั้น ท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะครับ ได้ตั้งทีมไทยแลนด์ในการเจรจากับสหรัฐอเมริกา
สามารถ search ชื่อร้านนะคะใน
มี
Google ได้เลยนะคะ
นายพิชัย
เปิดทุกวันจ้า
ชุนห วชิระ